สวัสดีค่ะ ฟรีมันนี่ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้แอปนี้นะคะ Magic Farm วันก่อนเอามาลงเอามาแนะนำเกี่ยวกับวิธีการสมัครวิธีการเล่นแล้วก็วิธีการหาเงินต่างๆ เดี๋ยววันนี้จะถอนเงินในแอปนี้ให้ดูนะคะว่าแอปนี้เขาถอนเงินกันยังไง แล้วก็มันได้เงินจริงไหม ตัวนี้ฟรีนะคะ ฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใครยังไม่มีแล้วอยากจะสมัครก็ลิงก์ลงไว้ให้ที่ใต้คลิปเอ่อ Magic Farm ทำได้เฉพาะ Android นะ ใครใช้ iOS อยู่ไม่สามารถทำได้ ส่วนตรงนี้เป็นการรางเขาเรียกอะไรรางวัลออฟไลน์ ถ้าเราไม่ได้เข้ามันจะมีรางวัลออฟไลน์ให้ อันนี้ขออนุญาตปิดละกัน ส่วนตรงนี้คือหน้าตาของแอปนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ อย่างที่บอกนะคะว่า Magic Farm มันเป็นแอปเกี่ยวกับการปลูกผัก เอาผักไปขายแล้วก็สะสมธนบัตรตรงนี้แล้วก็ถอนเงิน การเล่นของเขาไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่เรามีแปลงผักใช่ไหม เราก็ปลูกแปลงผักก่อน เราปลูกผักของเราก่อน แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ ถ้าเรากดดูวิดีโอตรงนี้ เราจะได้รับธนบัตรสูงสุดถึงสิบ อันนี้ขออนุญาตปิดละกัน ส่วนการปลูกก็คือว่าให้เรากดเข้าไปตรงนี้ ตรงที่แปลงผัก เสร็จแล้วมันจะขึ้นคำขึ้นคำสั่งว่าคลิกหวานเดียว เราก็กดเข้าไป เขาก็จะปลูกผักให้เราประมาณนี้นะ ส่วนเมนูอื่นๆก็จะอยู่ข้างบนตรงนี้ เราขออภัยอยู่ด้านล่าง <laughs> อยู่ด้านล่างตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นฟาร์ม ฟาร์มตรงนี้จะเป็นภารกิจนะคะว่าถ้าเราทำภารกิจเสร็จเราจะได้รางวัลตามที่เขาแจ้งมา หรือผัก ในผักตรงนี้จะเป็นเกี่ยวกับผักว่าเรามีผักอะไรอยู่เท่าไหร่นะคะ ส่วนงาน อ่ะ ขอไป <coughs> งาน งานจะเป็นเกี่ยวกับงานหรือภารกิจประจำวัน เราสามารถมาดูตรงนี้แล้วก็รับเหรียญหรือรับธนบัตรได้ ส่วนใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนนี่นะคะ เราก็สามารถกดคัดลอกลิงก์ของเราแล้วก็เอาไปแนะนำเพื่อนได้สำหรับคนที่อยากจะแนะนำเพื่อน ส่วนเมนูอื่นๆ เราสามารถกดเข้าไปนี่นะ สังเกตที่มือชี้ อ่า เรากดเข้าไป พอเรากดเสร็จมันจะมีรางวัลให้ เราก็กดดูโฆษณาแล้วก็รับรางวัล ส่วนการที่เราจะได้แปลงผักเพิ่มก็คือได้ว่าได้จากการที่เรากดโฆษณาแล้วก็ใช้เหรียญนี่เนี่ยใช้เหรียญตรงนี้ในการซื้อแปลงผักนะ แล้วไงก็ลองเล่นดูการเล่นมันไม่ได้ยากอะค่ะ เราก็กดกดไปจิ้มจิ้มไปเดี๋ยวมันจะขึ้นบอกเองว่าเราจะต้องทำยังไง ส่วนการถอนเงินจะอยู่ตรงนี้ ในการถอนเงินของ Magic Farm หรือ Super Rarity จะถอนเริ่มต้นอยู่ที่ สิบ บาท ข้อดีของแอปนี้คือเราสามารถถอนได้หมดทุกบาททุกสตางค์ อย่างเรามี เอ่อ สิบ บาท ยี่สิบ ตังค์อย่างเงี้ย เราก็สามารถกดถอนออกได้หมดเลยนะคะ ส่วนการถอนเงินของเขาก็คือว่าให้เรามาดูตรงนี้ก่อน นี่ธนบัตรมี หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ใบ จะได้รับเงินอยู่ที่ สิบห้าบาท สี่สิบเอ็ด สตางค์ แล้วก็ส่วนบันทึกการถอนหรือกฎเกณฑ์การถอนจะอยู่ด้านล่าง นี่เราสามารถมาดูแล้วก็มาดูว่าเออเขามีเกณฑ์อะไรบ้างในการถอนนะคะ ส่วนการถอนเงินของเขาก็คือตรงนี้ นี่นะ วิธีการถอนก็คือการเลือก True Money เสร็จแล้วกดยืนยัน หลังจากนั้นให้เรามาดูตรงนี้ ที่เขาเขียนว่าถอนออกทั้งหมด ในหน้านี้เขาจะให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ย้ำนะ ใส่เบอร์ True Money Wallet ของเรา ใครใช้เบอร์อะไรอยู่ก็ใส่ให้มันครบ ใส่ให้มันถูกต้อง เพราะว่าถ้าเราใส่ผิดเราไม่สามารถแก้ไขได้ อ่ะ ขออนุญาตทดสอบแป๊บนึง อ่ะ โอเค อันนี้ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดที่คำว่าถอนตรงนี้ได้เลย เขาบอกว่าจะส่งเงินให้คุณ สิบห้าบาท สี่สิบเอ็ด สตางค์ นะ เราก็กดยินดีรับ ตรงนี้ ถ้าเราดูโฆษณาเราจะได้ธนบัตรเพิ่มอีก ห้า ใบ แต่อันนี้ขออนุญาตปิดก่อนละกัน เดี๋ยวดูบันทึกการถอน ตอนนี้ธนบัตรของเราก็ลดแล้ว อ่ะ บันทึกการถอนของเรา นี่ จะประมาณนี้สำหรับการถอนเงิน ส่วนยอดเงิน แอปนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่จ่ายค่อนข้างไวนะคะ เอาเป็นว่าระหว่างตัดต่อนี้ถ้ามียอดเข้า เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ข้างๆ แต่ถ้าไม่มีเดี๋ยว วันอะไรวันต่อไปเดี๋ยวจะมาทำคลิปอัปเดตให้ แต่โดยส่วนตัวโดยรวมนุ่นมองว่าแอปนี้เขาจ่ายไวก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำนะคะ เพราะว่าตัวนี้สามารถทำได้ฟรีนะ แล้วก็ไม่เน้นการเชิญเพื่อนด้วย เพียงแต่ว่าคนที่ไม่ใช่สายแนะนำอ่ะ เราอาจจะต้องขยันเข้ามาปลูกผักขาย ขยันเข้ามาดูภารกิจนิดนึงว่าภารกิจแต่ละวันเขาให้เราทำอะไร ก็ทำภารกิจแล้วก็สะสมธนบัตรแล้วก็กดถอนเงิน สิบ บาท เชื่อว่ามันไม่ได้เยอะเกินไป ถ้าเรามีความพยายามมากพอนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับ Magic Farm ใครชอบก็กดติดตามช่องไว้นะคะ ใครยังไม่มีก็สามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ส่วนใครที่อยากจะรู้วิธีการหาเงินออนไลน์เพิ่มเติมก็สามารถดูในหน้าโปรไฟล์ช่องได้ ส่วนใครที่อยากจะได้ Wallet ฟรีประจำวันก็กดติดตามไว้นะคะ ลงคลิปทุกวัน ยี่สิบสองนาฬิกานะ ยกเว้นว่าไม่ว่างจริงๆก็ไม่ได้ลงนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ